ปีหนึ่งเนี่ยนะจะดื่มแอลกอฮอล์นับแก้วไปเนี่ยนะ
ค่ะ
นับแก้วไปไม่ถึงห้าแก้วมันทำลายเสียงถ้าไม่มีแบงค์พันหอมก็ไม่ได้จิบไป เอาไม่ใช่เหรอเคยนะโหวันนั้นได้ติ๊บได้ติ๊บเป็นหมื่นอะ
อ่า
เพลงสุดท้ายฉันร้องว่าอะไรก่อน
คุ้มไหมคะ
อะไรนะ
คุ้มไหมคะ
คุ้ม
คุ้มเหรอ
แต่ปกติอะคนชอบคิดว่าเวลาเหล้ามาเสิร์ฟเบียร์มาเสิร์ฟคนชอบมามายื่นให้เจนนิเฟอร์คิมบอก ฉันไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะ
อร่อยเหมือนเดิมไหมคะ
อร่อย <laughs> ไม่อร่อยตอนไหน ข้อดีของตัวเองก็คือเป็นคนนอนเยอะ
ค่ะ
แม่สามารถนอนได้ สิบสองชั่วโมงอะ
หรอ
จนคนเขานึกว่าแม่ตายแล้วพักผ่อนไม่พอเสียงไปก่อนเลยเสียงมันจะคอยบอกเราอย่างแรกเลยถ้าตื่นมาเสียงแหบๆแห้งๆนี่นอกจากฝุ่นแล้วก็คือเรานอนไม่พอปวดฉี่ยังไม่อยากลุกขึ้นมาฉี่เลย
ค่ะปีใหม่ขออนุญาตอัปเดตสุขภาพแม่หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติดีถ้าไม่ได้นับว่าคอเลสเตอรอลสูง หรือไม่ก็มีการแบบว่าเข้าอักเสบบ้างกรอบแกรบบ้างบางบางทีบางเรื่องบางราวเพราะว่า
ค่ะ
บางทีเราขึ้นขึ้นลงลงเดินบันไดหรืออะไรอย่างเงี้ย เข่ามันอักเสบมันก็บวมมั่งอะไรบ้างเป็นเป็นช่วงของมันก็จะต้องไปหาคุณหมอหมี
ค่ะ อืมอืม
เป็นหมอประจำ
อ่า
ที่รักษาเข่าเก่งมาก
อือหือ
คือคือเวลาเราอายุมากๆอ่ะ
ค่ะ
อ่ะมันต้องไม่เช็คอะไร เออเออหน้าอกนะเออเช็คเช็คผู้หญิงนะ
สายตา อ่า อือหือ
เช็คหน้าอก
ค่ะ
ดูซิว่ามีเนื้องอกเนื้ออะไรอยู่ในมดลูกไหม
อืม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 
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ใช้แล้ว ในในหน้าอกก็จะมีก้อนมีอะไรเพราะว่าบางทีคนอายุมากๆแบบเจ็ดสิบกว่าก็มีเนื้องอกมี
อืม
บางคนเป็นมะ
ค่ะ
เล็กๆแต่ว่าแล้วแต่คือ
ไม่รู้ตัวอืมอืมอืม
เอ่อ stage ไหนระยะไหนจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงมันจะมีเรื่องมากกว่ากว่าอื่นๆแต่โดยทั่วไปแล้วเข่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
สายตา
อืม
วนอยู่แค่นี้
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องสายตาบางคนจะต้องอาจจะต้องแบบอายุมากแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนเลนส์สายตาเพราะว่าเป็นไม่ได้เปลี่ยนเลนส์แว่นนะวุ้นเลนส์สายตาเพราะว่ามันเป็นต้อกระจก
ค่ะ
นั่นนู่นนี่แล้วก็ check up ความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลเป็นไหมอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่าโดยหลักของตัวเองอะไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม
สิ่งที่เป็นก็คือคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็
อืม
พยายามเลือกกินเลือกอะไรแต่แต่ว่าจะข้อดีของตัวเองก็คือเป็นคนนอนเยอะ
ค่ะ
แม่สามารถนอนได้ สิบสองชั่วโมงอะ
หรอ
จนคนเขานึกว่าแม่ตายแล้ว
ทั้งๆที่แม่ทำงานในวงการบันเทิงมันน่าจะนอนได้ยากอะแม่
ใช่ นึกว่าแม่ตายแล้วถ้าเกิดแม่เอาสำลีแหย่ลงไปในรูจมูกนี่แล้วทิ้งแขนไปข้างๆนี่คือรดน้ำศพได้เลยต้องมีคนเอาน้ำน้ำจากลูกมะพร้าวเฉาะใส่หน้าคือแต่เป็นคนนอนเป็นคนที่สามารถคนใช้เสียงอะค่ะ
ได้เลย ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเสียงแหบเพราะว่างานเยอะ เราก็จะต้องพักผ่อนต้องอะไรเงี้ยบางที พักผ่อนไม่พอเสียงไปก่อนหรือเสียงมันจะคอยบอกเราอย่างแรกเลยถ้าตื่นมาเสียงแหบๆแห้งๆนี่นอกจากฝุ่นแล้วก็คือเรานอนไม่พอเป็นคนที่สามารถนอนได้ตั้งแต่
อืม
ถ้าปกตินอนน้อยก็ต้องหกชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าแบบน็อก คือไปต่างจังหวัดได้นอนรวมบางทีสามวันนอนรวมกันไม่ถึงสิบชั่วโมงเนี้ย
อืม
ก็มีก็อาจจะต้องนอนน็อกไปสิบสองชั่วโมงมาลุกขึ้นมาชิงช่องสักสองรอบ
อืม
แต่ก็เป็นคนนอนนอนเก่งนอนได้
แม่แม่เป็นคนหลับได้เลยไหมอ่ะเพราะบางคนจะนอนยาก
ไม่ไม่ไม่นอนนอนยาก
อ่า
มันเป็นคนนอนยาก
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเดินนะคะเราเดินเราทำนู่นทำนี่แบบออกกำลังกายบ้างอย่างถ้าอายุแบบห้าสิบไปแล้วเงี้ย
ค่ะ
เดินสักวันละครึ่งชั่วโมงแต่เดินช้าเดินเร็วแล้วแต่เราเงี้ยมันก็จะช่วยในการนอนนอนหลับแล้วก็สามารถหลับลึกได้แต่เนี้ยเวลาหลับแล้วน็อกคือเพลียมันหลับของมันไปเองเลยมัน ไม่อะไรใดทั้งสิ้นปวดฉี่ยังไม่อยากลุกขึ้นมาฉี่เลย
หรอไม่อยากลุกขึ้นมาฉี่
ใช่แล้วก็ดีนะไม่ได้หลานๆเขาไม่ได้ปูผ้าแบบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้แล้วก็นอนนิ่งๆ
ไม่ใช่สิ
แล้วเดี๋ยวว่าหลับอยู่เขาก็มาพลิกตัวให้แต้มยา
ไม่ไม่ยังยังไม่ถึงแค่นั้นอืมแล้วแล้วพอเราเราตื่นแล้วว่าแม่มันมันมันจะ fresh ทุกอย่างเลย
ที่จริงๆเป็นคนที่ตื่นแล้ว fresh เลยเพราะว่า ตื่นแล้วเนี่ยก็จะดื่มน้ำก่อนก่อนแปรงฟันเลย คือเราก็แบบไปฟังแบบ รับรู้ข่าวสารหรือความรู้ต่างๆเขาบอกว่าแบคทีเรียที่มันอยู่ในปากเราอะ
อืม
เวลาที่เราดักดื่มน้ำแล้วก็ลงไปในลำไส้เรามันจะช่วยในการขับถ่ายช่วยในการ
อืม แล้วช่วยช่วยจริงไหมแม่
ช่วยช่วยจริงค่ะมันก็จะช่วยในนะคือตื่นมายังไงก็ไม่รู้ก่อนแปรงฟันก็ดื่มน้ำสองแก้วแต่เป็นคนดื่มน้ำเยอะอยู่แล้ว
อืม อืม
นอนเยอะดื่มน้ำเยอะเพราะว่าแล้วหลังจากทุกวันนี้สิ่งที่ทำเพิ่มเติมตอนแก่คือ
ค่ะ
คือ เอ่อล้างจมูก ด้วยน้ำเกลือเมื่อก่อนไม่
อ่า
ทำยังไงล้างจมูกด้วยน้ำเกลือทุกวันนี้ ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือวันละสองครั้งคือเช้า
อืม
แล้วก็ก่อนนอนคือไปข้างนอกกลับมาก็จะล้างจมูกเพราะว่า
อืม
บางทีน้ำมูกเนี่ยมันจะบางทีเราเสมหะหรือน้ำมูกมันจะไหลย้อนไปทางโพรงจมูกข้างหลังแล้วมันก็จะทำให้เรา
ติดเชื้อต่างๆในคออ่า
ไอมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เลยติดนิสัยต้องล้างจมูกล้างฝุ่นมันช่วยได้เยอะเลยค่ะการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือแล้วมันก็จะมี
อืม
ไซลิงที่มันดูดขึ้นมาแล้วก็ ล้างก้มหน้ากั้นหายใจแล้วก็ล้างง่ายมาก
การดูแลตัวเองแบบนี้การใช้ชีวิตให้มันเป็นแบบนี้เป็นระบบแบบนี้มันมันมันถูกเปลี่ยนด้วยอะไรอะแม่
ถูกเปลี่ยนด้วยพอมันเป็นอะไรขึ้นมามากๆแล้วมันหายช้าจะถูกเปลี่ยนเองคือแบบสมัยก่อนนี้เวลาไม่สบายเสียงแหบ สามวันก็หายเจ็ดวันเต็มที่ทุกวันนี้เดือนนึงยังไม่ไปไหนเลยเพราะว่าด้วยอากาศที่มันเปลี่ยนด้วยด้วยสภาพร่างกายเราที่มันแก่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะการดื่มน้ำเยอะๆกันการทำอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะเป็นโรคนั้นแหละวัวหายรอบคอกของเราแต่จริงๆแล้วแนะนำให้ทำสิ่งนี้ก่อนที่มันจะเป็นไปอย่างนั้น
อ๋ออ๋อ อืม
คือต้องดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอเดินเดินก็ยังดีนะคะเดินบนลู่เดินตรงไหนก็ได้สักครึ่งชั่วโมงไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรให้พอ
ค่ะ
หัวใจมันได้ทำงานดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนบอกว่าทำอ่ะไม่ยากหรอกแต่การมีวินัยให้มันสม่ำเสมอมันยาก
ซึ่งเป็นคนไม่มีวินัย ทำมั้งไม่ทำมั้งแต่ว่าหมายถึงเวลาออกกำลังกายเนี่ยควรจะมีวินัย
เออ ค่ะ
ควรจะควรจะอย่าแบบทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะว่า ถ้าเทียบระหว่างความขี้เกียจของเรากับกับการไปนอนโรงพยาบาลการต้องเสียเงินเสียเวลาเสียสุขภาพ ก็เทียบกันแล้วมันเทียบกันไม่ได้เลย เราก็เลยต้อง
อืม
ยอมเสียสละสิ่งเนี้ยเพื่อที่เราจะได้ไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลหรือเจ็บออดแดด
อืมซึ่งมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลยแต่มันจะสามารถทำให้แบบระยะยาวในการที่จะดูแลตัวเองขนาดนี้ถูกไหม
มา ใช่เราเราแค่มองว่าแบบเออเนาะทำแล้วมันดีไหมถ้ามันดีทำ
อืม
อย่าทำทำหยุดหยุด
ค่ะ
อย่างล้างจมูกก็ต้องล้างทุกวัน
อืม
เป็นเรื่องหนึ่งกลายเป็นเรื่องที่จะต้องทำเพราะค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในบ้านเรา รุนแรงมากเพราะมันเกาะเสียงเสียง เลยอย่างเงี้ย
อืม เพราะเราใช้เสียงด้วยหรือเปล่าเราเลยรู้สึกว่าทิ้งตรงนี้ไม่ได้
จริงๆแล้วต่อให้คนที่ไม่ใช้เสียงในการร้องเพลง
ค่ะ
ก็เสียงแหบได้เพราะมันเข้าไปเกาะข้างใน
อืม
ลองคิดดูว่าเหมือนเราจมูกเรามันเหมือนเครื่องกรองอากาศอะพอเราไปดูเครื่องกรองอากาศหรือดูในแอร์
ค่ะ
ในในช่องที่มันเป็นส่วนที่กรองสิ่งต่างๆจะเห็นฝุ่นเกาะไงหรือไม่เชื่อลองดูดฝุ่นดูแล้วแค่วันเดียวข้ามอีกวันลองดูดดู
อืม อืม
ฝุ่นมาจากไหน
ค่ะ
เยอะแยะแล้วแล้วแล้วในจมูกเราเนี่ยมันจะเข้าไป
อืม อืมเมื่อกี้แม่บอกแม่ดูแลเรื่องอาหารด้วยไม่ทานพวกที่มีคอเลสเตอรอลเยอะเกินไปไม่ควบคุมยังไงเพราะไม่
หลังๆมานี่ มันหัวกุ้งนี่ไม่กินเลย
ไม่กินเลย
ปลาหมึกไม่กินเลย
อร่อยมากนะแม่
ทุเรียนไม่กินอยู่แล้วเพราะว่ามันกินแล้วมันหยุดไม่ได้
อ่า <laughs>
เออไม่ใช่ว่าอุ้ยฉันเหม็นเปล่าฉัน
เออ ไม่กิน
สามารถ
ควบคุมตัวเองไม่ได้
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคือดูจากหนังหน้าเฉยๆนะหน้าตาอย่างนี้น่าจะกินหมาได้แล้วเนาะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> แต่ว่ากินหมากินน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่มันกินไม่ได้เนี่ยเพราะว่า อ่ะก็อย่างที่แหละบอกว่ามันด้วยความอายุ
ค่ะ
อายุมากแล้วอะบางอย่างมันกินไม่ได้จริงใครจะไปรู้ขนุนเนี่ย
อืม อืม
คอเลสเตอรอลสูงเท่ากับทุเรียน
อืม
ปลาหมึกก็สูงมากๆมันกุ้งอาหารทะเลกินต่อเนื่องกันเยอะๆก็สูงแต่บอกว่าอุ้ยฉันไม่กินไม่กินกินได้แต่ว่ากินแล้วก็เว้นไปสักพักหนึ่ง
อืม
กินผักกินอะไรทดแทน เมื่อก่อนนี่หมูสามชั้นเนี่ยผมเห็นหมูสามชั้นว่า
สวรรค์เลย
ฉันสามารถ
เออ
หมูทอดที่ไม้ละสิบบาทที่มันเว้นแบบมันเป็นเว้นกับแบบเนื้อหมูแล้วก็หมูหมูมันแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็มันแทรกแบบเนี้ย
มันมันแทรก อ่า
สลับช่องกันไปฉันสามารถเอาสองอันเนี้ยนะใส่ปากฉันแล้วก็รูดฟึดไม้ออกมาสองไม้อย่างงี้แล้วก็ยัดข้าวเหนียวไปครึ่งห่อสบายมากทุกวันนี้
ค่ะ อ่า
แงะแล้วก็ดึงมันออกแงะแล้วก็ดึงมันออกเพราะว่ามัน
อืม
คือร่างกายเรามันย่อยไม่ได้ดีขนาดนั้นมันกรองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
อืม
คือเราทำทุกอย่างมาแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะซึ่งตอนเด็กๆก็ทำไปเนาะ
ค่ะ
มันก็สุดโต่งอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าทำบุญแล้วไปถึงเราไหม
อืม
ฝากเอ่อพระคุณเจ้าช่วยฉันหมูสามชั้นได้หน่อยพระคุณเจ้าบอกว่าฉันไม่ชอบกินหมูสามชั้นก็ต้องฉัน
อ่า
ฝากฉันพะแนงพะแนงเนื้อที่ที่กะทิข้นๆให้หน่อยเงี้ย
อ่า
ก็ไม่ได้เราก็
อืม
หรือช่วยฝากฝากฉันโมฮิโต้ให้สักสามดริงก์ <laughs> ก็ไม่
<laughs>
ได้ อะไรมันเราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
อ่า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  อืม
คือมันเราเราใช้ชีวิตเราก็ต้องรู้จัก สิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตเราอะ
อืมอืม
สุขภาพเราอาหารการกินเราก็เหมือนสุขกับทุกข์อะ
อืม
เรา balance มันมันไม่หนีไปจากชีวิตเราความสุขความทุกข์มันก็อยู่ในตัวเราอาหารอาหารไม่มีประโยชน์อาหารทำลายสุขภาพหน่อยมันก็อยู่ในตัวเราแต่บอกฉันไม่กินเลยฉันบอกโอ๊ย ไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
เราก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นเราก็กินแต่ว่าพอรู้ว่าเออหลังๆเรากินเยอะแล้วเราก็ ผ่อนไป
แต่เราเป็นแบบว่าโลโก้เรื่องอาหารกูรูเรื่องอาหารนะแม่
กิน ค่ะ
มันมันมันต้องทำยังไงแบบบอกกับร้านเขายังไงหรือกับบอกกับรายการที่เราทำยังไงแม่
อ๋อก็กินเข้าไปอย่าไปบอกใคร
อ๋อเหรอ
กินเข้าไปแล้วฉันก็ไม่บอกใครก็งับแต่ว่าตอนนั้นก็คือหน้ามืดหูดับ
อ่า อืมซึ่งมันก็อร่อยจริง
คือสมมติว่าแบบหมูหมูขาหมูพะโล้ที่แบบ คุณมัน คือคือคือกีบขาหมูอะนะที่มันเป็นคากิอะนะที่มันเป็นแบบวุ้นๆหน่อยแล้วมันมีหนังแบบว่ามีเอ็นเอ็นหน่อยนะแบบ
ๆเออ อ่า อืม
ตักมาแล้วก็เขี่ยเขี่ยตรงกระดูกมันออกนะ
อ่า
แล้วตักน้ำพริกน้ำส้มใส่เข้าไปนิดนึงนะ
น่าสัมผัสนะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตักขึ้นมาแล้วก็งับเข้าไป
อ่า
เคี้ยว ให้ ให้ใช้ปุ่มเหงือกบนอย่าใช้ฟัน
โอ้โห
เพราะเขาทำมาดีนะให้ใช้ปุ่มเหงือกบน
อ่า
กดลงเบาๆ สองถึงสาม ครั้งแล้วใช้ปลายลิ้นตวัดผ่านลูกผ่านลิ้นไก่เข้าไปเลย
อืม
<laughs> มันจะอร่อยมากแล้วตามด้วยกระเทียมสักสองกีบเคี้ยว
อ่า
งับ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  ห้ามตัวเองไม่ได้ก็กินกินเข้าไปก็กินกินวันไหนจะกินไงก็กินค่ะแต่ว่ามื้ออื่นๆเราก็จะ
ก็กินอืม อืม
ไม่ค่อยอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยได้ไปกินอะไรแบบนั้นก็จะลดลง
พี่คิมครับแล้วอย่างเงี้ยมันมีผลกับการเป็น
อะไรจ้ากล้องอ้าวไม่อยู่ที่นั่นแล้วเหรอคะ
มันมี
ไม่อยู่ที่นั่นแล้วเหรอคะ
มันมีผลกับการเป็นพิธีกรรายการอาหารไหมฮะเพราะว่าเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการกินอะไรขนาดเนี้ย
ทำไม มันเราไม่ได้ถ่ายรายการอาหารทุกวัน เราถ่ายแค่ช่วงนั้นแหละแล้วก็ฟาดเข้าไป แล้วเราก็ มื้ออื่นๆมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเวลาเราใช้เงินน่ะ ถ้าเราซื้อกระเป๋าใบใหญ่ไปแล้วหรือซื้อรองเท้าซื้อสิ่งชิ้นใหญ่ๆไปเรียบร้อยแล้ววันอื่นๆเราก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็แล้วก็มันคือการ balance อย่างหนึ่ง
ค่ะ
มันไม่มีปัญหาเพราะว่าอะไรเราในฐานะคนขี้ตะกะเราก็กินแบบคนขี้ตะกะ เราจะมาบอกว่าอ่ะถ้าคุณอยากจะแบบเพื่อสุขภาพมากๆก็ไปทำอาหารเพื่อสุขภาพจะมากินอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะเออ
อ่า ค่ะอืมขออนุญาตถามแอลกอฮอล์ล่ะคะแม่
ค่ะ
มันยังคงต้องต้องลดเลยไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ แอลกอฮอล์นี้ไม่ ปีหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
จะดื่มแอลกอฮอล์นับแก้วไปเนี่ยนะ
ค่ะ
นับแก้วไปไม่ถึงห้าแก้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่แม่
<laughs> หลายปีแล้วค่ะหลายปีแล้วเพราะว่ามัน มันทำลายเสียงคือดันเป็นคนที่บอกว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าจะไม่กินเมื่อไหร่
อือฮึ
สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นกับเราได้เมื่อไหร่เมื่อวัวหายแล้วเราก็ล้อมคอกค่ะทำไมเราเรารู้สึกว่าทำไมเมื่อวานกูเสียงดีๆอยู่วันนี้กูเสียงแหบวะอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
อ้าวมัน burn ค่ะ
อืม
นอนจะและยิ่งมัน burn ในวันที่นอนน้อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่ได้เลยถ้าสมมติว่าจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตสมมติจะขึ้นคอนเสิร์ต สามเดือนไม่กินเลยครึ่งปีไม่กินเลยไม่กินเลย
อ๋ออืม
สมมติจะมีงานติดกันอีก เจ็ดวันข้างหน้า
ค่ะ
เจ็ดวันนี้ก็ไม่กิน
อืม
เจ็ดวันนี้ไม่กินเหลืออีกสามวันคือหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนับไปเลยค่ะคุณไม่ได้กินเลยค่ะ
แล้วแล้วเราไปงานนะแม่คนต้องส่งให้เราบ้างแหละแม่
ถ้าไม่มีแบงค์พันหอมก็ไม่ได้จิบไม่ได้กิน
ไม่ใช่สิ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยว
<laughs> หรือไม่มีติปอ่ะไม่ได้กิน ก็ก็นึกออกไหมว่าจิบบ้างอะไรบ้างเคยนะโหวันนั้นได้ติปได้ติปเป็นหมื่นอะ
จิบจิบ หรอ อ่าฮะ อ่า
เพลงสุดท้ายฉันร้องว่าอะไรกัน กลับขึ้นรถยังไงถ้ากลับถึงบ้านยังไงก่อน
อืมอืมอืม
มีคนขับอะไรแต่ว่ากลับถึงบ้านขับยังกลับยังไงก่อน
มันคุ้มไหมคะ
อะไรนะ
คุ้มไหมคะ
คุ้ม
อ๋อคุ้มเหรอ
<laughs> มันสนุกไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินก็เลยว่าอารมณ์ของการกินแล้วคนยื่นมาให้กินแล้วแบบทุกคนเฮเฮอยู่ใน การใช้ชีวิตอะบอกเลยว่าใครว่าจะบ้ามีสติอยู่ตลอดเวลา เวลาเรามีสติมักจะอยู่คนเดียวอยู่ในที่เงียบๆถ้ามันโฉงฉางมันเข้าไปอยู่ในที่แบบนั้นแล้ว ใช้แต่สตางค์ค่ะสติไม่ต้องใช้ค่ะ
อืมอืมอืมมัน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 คิดได้ไหมคะว่าวันหนึ่งเราจะหยุดเลยเราจะไม่มีการแตะมันอีกแล้วมันมาถึงคิดถึงจุดนั้นไหมแม่
อ๋อ ก็วันที่รดน้ำศพมั้ง
อุ้ยแบบนั้นเลยเหรอ
อย่าเอามาไอ้นี่มานะเอาแบบน้ำอำพันมารดน้ำศพ สีอำพันเลยรดน้ำศพ
อืม
เอออย่าใช้น้ำมะพร้าวเฉาะล้างหน้าเอานี้เทใส่หน้าเลย
ไม่ได้
วี เอส โอ พี
อย่าอย่าเลยสิ
<laughs> คือจริงๆแล้วมันมันจะมีช่วงเวลาของมันแต่ปกติอ่ะคนชอบคิดว่าเวลาเหล้ามาเสิร์ฟเบียร์มาเสิร์ฟคนชอบมามายื่นให้เจนนิเฟอร์คิมบอก
อืม อืม
ฉันไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะถ้ากินเต็มที่อย่างไวน์เนี่ย โหภายในสามเดือนได้กินสักแก้วเดียวก็ อันนี้แหละจิบไปสักคำหนึ่ง แล้วก็วางให้คนอื่นกินเลยใครอยากกินกินอะไรเงี้ยก็แค่เป็นแบบ ได้คุยได้ได้สังสรรค์กันเนี่ย
แต่มันยังอร่อยเหมือนเดิมไหมคะ
อร่อย
มัน
<laughs> ไม่อร่อยตอนไหน
เออ
ของที่มันเป็นอบายมุขเป็นอะไรอย่างเงี้ยมัน
ของมันเคยเคยเหรอ
ของมันแบบของมึนเมาของอะไร คือพูดถึงในแง่หนึ่งถ้ามันมีปริมาณที่พอเหมาะนะมันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายเราอยากแบบอุ๊ยต้องสำรวมรักษามารยาทมากๆมีสติมากๆเราก็ไม่จำเป็นอันนั้นเมาไม่ขับก็ต้องไม่ขับไปก็ต้องนะ you drive I เมาค่ะ <laughs> ไม่ใช่ I drink นะ you drive I เมาค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ